โอเคครับ
เอาอะไรกัน
เปลี่ยนกระเป๋า
ฮะ
อุ้ย ไปเดินห้างกัน เราจะไปพารากอน
เปรี้ยว
เราจะไปสยาม ต่างหูดูต่างหูหรือเปล่า
หญิงหัดไม่ใช่ชายแล้วนะ ไม่ใช่ชายแล้วนะเธอคือหญิงแล้วนะ
ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเป็นห่วงนะ
อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เออ
ไปหิวข้าว
เธอเป็นไร
อ๋อไปหาของใหม่อีกใช่ไหม ไปหาของใหม่อีก
คนไม่ใช่ชายหัดแล้วนะหญิงหัด
หญิงหัดนะมันไปหาของใหม่ว่ะ แป้ มาเล่นกับมันดิ ไปเล่นกับมันดิ
โอ้กระเป๋าอีกแล้ว
ฮะ
เนี่ยสักพักแล้วนะหนูอะนั่งอยู่ในห้องแต่งตัว เดี๋ยวก็เลื่อนนั้นเดี๋ยวก็เลื่อนนี้ผมเอาอันนี้ก็ได้ใส่อันนั้นก็ดี
แม่ดูหยิบเสื้อหนูมา
ฮะฮะ
หยิบเสื้อหนูมาใส่แล้ว
ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะลองดูสิ
เสื้อฉันนะเธอ
เดี๋ยวเข้าไปดิ
อร่อย
เอ็ม
อร่อยจริง
เออนั่นมันเสื้อเรานะ เธอนั่นมันเสื้อ
เขาจะใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพี่หนิงไม่ขึ้นมา
ฮะ
เขาจะใส่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแบบเสื้อรัดรูปพอรัดรูปพอไหม
ฮะ
มันเสื้อออนนะ
ขโมย
ต้องให้ใครจัดการเนี่ย
มอดอมอดอ
มอดออยู่ไหนเนี่ย
มอดอซักหน้าอยู่
ฮะ
ซักหน้าอยู่
บอกว่าเปรี้ยวสวย
เดี๋ยวมอดอมา
อะไรนะ
เขาบอกว่าเปรี้ยวสวยมาก
มีคนชมว่าสวยอะทำไงอะ อืมนางเอกของเราก็สวย จิกเข้าสู้ลูกมาละมาละ แทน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 
ข้างหลังตึงมาก
โอ้ยใส่ได้ว่ะเปรี้ยว
กุชชี่
เฮ้ยแต่ข้างหลังตึงมากเลยแตกแล้วนะ
วีถ้าเสื้อเราแตกนะ
ฮะ
ถ้าเสื้อเราแตกนะ เธอโดนทุบ
เสื้อเติร์ดอะ แล้ว
ฮะ
เธอติดกับไม่ได้ก็ไม่ต้องติด
<laughs>
ได้ไหม
ไปไปตามมอดอมาหน่อยปะ
เรียกมามา ได้ไหม
หัว
ได้ที่แปลว่าไม่ได้
แม่
ได้ไหม
ได้ว่ะ
เพนใหม่กำลังมาครับ
นู่นเดินไปนู่นเขาถามหาพี่มุกเราครับแม่ไปเดินไปห้องนู้น
ไปให้มุกดาดูก่อน ไปไปให้มุกดาดูก่อนเลยฉันอยากจะรู้ว่าฉันอยากจะรู้ว่ามอดอว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามุก
<laughs>
ไม่ต้องไป
ไปมาแล้ว
มุกดา
ไปมาแล้ว
พี่เป้มาเดี๋ยวพี่เป้
มุกมุกมุก
ได้ไหม
ฮะ
เป็นเสียเสียไงไม่ได้เหรอพี่มุก
ได้ไหม มีกระเป๋าเหน็บไหม
ขอทักนะ
กล้าเนาะ
ได้ไหม
ไม่ได้ ถอดคืน
เห็นไหมล่ะเป็นคนเดียวที่เป็นคนเดียวที่พูดแล้วยอมถอดอ่ะ
เสื้อพี่เปรี้ยว
ยืดแล้ว ไม่ได้พี่เป็นอะไรไม่รู้ยืดแล้ว
เดี๋ยวก็เอาตังหูมาใส่
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขา
หึ
เขาชอบ เขารักในของของแม่ กระเป๋าเออต่างหู
เขาอยากได้ใช่ป่ะ
เขาอยากได้เขาลือเขาลือสักว่าแม่
เหรอ
ใช่แล้วทุกคนห้าม
เออ
ถุงนี้ก็ได้ถุงนี้ไม่มีใครใส่หรอก
อ๋อเหรอ แล้วดูดิคิดว่าเขาจะรื้ออะไรต่อไหม
ว่าคงหานาฬิกาไม่ก็สร้อยอะไรเงี้ย
แม่ ดูเพื่อนดิ ไปดูเพื่อนดิ ไปดูเพื่อนดิไปดูเพื่อน
คนชมพี่เปรี้ยวเยอะมาก
ไม่ผมผมอันนี้อยู่ผม
fitting อยู่
อุ้ยให้ดูไม่อยากให้ดู หุ่น
อุ้ย จะว่าไปพี่ก็ผิวดีนะโอ้ยอย่ายุ่งเลยนะ อุ้ย
เสียงเสียงต้องอีกรอบ
เอาอีกเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
ฮะ
เขาบอกว่ามาคนเดียวป่วนทั้งกอง
อะไรนะ
เขาบอกว่ามาคนเดียวป่วนทั้งกอง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่เข้มเขาบอกว่ามาคนเดียวป่วนทั้งกอง
อันนี้อันนี้ไม่ปกติเหรอ เขาปกติเขาอยู่กองเงียบๆกันเหรอ
ฮะคุณถามผมเหรอ
ครับ
ใช่ครับปกติเขาอยู่กองเงียบสุขุมลุ่มลึกสุดๆครับ
เพิ่งจะมีเสียงเสียงวันนี้เหรอครับ
ครับ ทำไมครับ
เออช่างไม่มีอารมณ์สุนทรีเอาซะเลย
เป็นยังไงครับอารมณ์สุนทรี
นี่ไงอย่างนี้ไงสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน
ผมขอหนึ่งบทเพลง
โอ้เธอนวลเหมือน เล่นแล้วต่ออะไรวะแล้วต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาแล้วต่อแล้วต่อร้องเพลงดีมากเพลงนี้ผมชอบมาก
โดนนางเอกตีไป
ชื่อเพลงตู่เธอนวล
ดีที่เพลงเพราะเหรอครับ
แล้วยังเด้งดึงอะไรสักอย่างน่ะแต่ต้องลองฟังต้องไปฟังกันแล้วต่อ
สวยน่ารัก
เนี่ยดูดิเขานั่งกันเรียบร้อยเนี่ยเขานั่งกันเรียบร้อยเนี่ยดูเนี่ยเขาอยู่กันเรียบร้อย เนี่ยเขาอยู่กันเรียบร้อยหมดเลยเนี่ย ดูสิ ทุกคนอยู่กันเรียบร้อยหมด นี่จะเข้าฉากแล้วใช่ป่ะ
วันไหนนะ วันไหนคุณหญิงใหม่ถ่ายนะ บอกด้วยเดี๋ยวอยู่ดู
แม่ไลฟ์เลย ไม่กินอีกแล้ว
ใครใครขนมใครขนมใครหยุดเลยทัศนียา
ขนมผมเองครับ
ขนมใคร
ขนมผมเอง
อะไรนะ ไม่ได้
เพื่อนกัน เพื่อนกัน แม่เป้กินเยอะมากวันนี้เป้กินขนม
เป้จะบอกว่าเป้เริ่มหน้าบวมแล้วนะลูก
ไม่ เป้บอกว่าเหตุเกิดจากซีนไฟไหม้วันนั้น
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะคืออะไรไม่เข้าใจ
หน้ามันสุกเหรอ
ทำไม คืออะไรมุกอะไรกันอ่ะ มุกมุกมุกอะไรมุกอะไรมุกดามุกอะไร
แม่เล่าเหอะพี่ขอโทษ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ คืออะไรคืออะไรเป้
แม่ไลฟ์อยู่นะ
สิ
แม่ไลฟ์นะไม่ใช่วิดีโอนะตัดไม่ได้
อธิบายมาดิ
มันเป็นเรื่องของเขาอะแม่ต้องให้เขาเล่าไม่แต่หนูเปิดหัวเขาเล่าไปแล้ว
คือ
แต่ตอนแรกหน้ามันตึงแล้วเข้าฉากไฟไหม้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมันคลาย
อะไรคลายโบท็อก หรือฟิลเลอร์ หรือไหม โบท็อกคลาย อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อโบท็อกใช่ไหม นี่นี่นี่อยากได้อะไรอ่ะอยากได้อะไรกันเนี่ยป๋าเข้ามาแล้วไปขอป๋า พ่อพ่อ ลูกๆเขามีของจะขอ
จะเอาอะไรกันจะเอาอะไรกัน
ฮะ
เอาอะไรกัน
อ่ะบอกไปเลยบอกไปเลยอยากได้อะไรบอกไปเลยอยากได้อะไร เอาสิ
ดูเสียงดูเสียงเสียงสองมาแล้ว เสียงสองมาแล้ว
เอออยากได้อะไรกัน
อะไรกัน
อยากได้อะไรกันเราบอกขอไปเลย
อยากได้ละครจากพ่ออีกแล้ว
แม่เท่านั้น แม่หนิงเท่านั้น ใช่ไหม
ยังไงก็ต้องผ่านทั้งคู่
เออ
ไม่หนิงไม่ทิ้งหรอกอีกคนอีกคนเขาก็ไม่เคยทิ้ง
พ่อปูเป้หน้าบวม โบโบท็อกละลาย
พูดจริงพูดเล่น
ไปถ่ายฉากไฟไหม้โบท็อกละลาย
อ๋อเผากระท่อมเหรอ
ใช่โบท็อกละลาย
ใครจุดไฟเอาตังค์มาให้แม่เลย
แม่เกือบไหม้ทั้งป่าแล้ววันนั้นนะ
นั่งดีๆเดี๋ยว
สายรายงานมาว่าเกือบทับไม่ทัน
เกือบไหม้ทั้งป่า
ป่าตัวจริงนะ
ป่าโหมกด้วยป่าโหมกได้เหรอป่าโหมกได้ อ๋อเหรอรักกดพูด
ป่าหมกแปลว่าอะไร
ไม่บอก
ฮะ
ผมหมา
ป่าหมกแปลว่าอะไร
แม่แม่ไลฟ์อยู่แม่ไลฟ์
ไลฟ์อยู่ก็ไม่ต้องขยี้ผ่านไป แม่เล่นเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
เมื่อเช้าพี่โน่หาเมื่อเช้า
อืม
เขาเป็นป่ามาก
ทำไม
จะซื้อของให้นางเอกทุกท่าน
ป่าหมาก
จะซื้อของให้นางเอกทุกคนเลย
อ่าเนี่ยแหละพ่อมาแล้วพ่อจะให้อะไร
ซื้ออะไรพ่อแหมหนูก็รู้ว่าคำพูดพ่อพ่อจะเหลืออะไรล่ะลูก
พ่อเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มใช่ป่ะ
เล่นเอง เดี๋ยวนี้ก็ยี่เอง
งั้นงั้นอย่างนี้ว่ะถ้าพ่อไม่ซื้อให้น้องๆแล้วพ่อบอกเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มขอดูหน่อย
โอ้ย
พี่เข้มล่ะ ต้องเรียกพี่เข้มออกมาแล้วนะ
พี่เข้มลงไปเข้าฉากแล้ว
อ่ะป่ะทำงาน
ไม่เปลี่ยนนี่นะลงไปข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรียกให้ เดี๋ยวเรียกให้
ผมรู้ว่า มาได้หรอ
จับตรงขา
มาได้หรอ
ไปปะไอ้เท้าเขายังซบเลย ไปปะฝากฝากเดี๋ยวให้แฟน
ไปละ นี่คือความวุ่นวายของกองเราระหว่างเบรก สนุกสนานกันไปตามๆกันนะคะฝาก